ชื่อหลุดชาวเน็ตพุ่งเป้าพระเอกดังคนนี้ตามจีบนางเอกลูกรักช่องเจ็ด ไม่ได้รับช่อดอกไม้ปริศนาในวันวาเลนไทน์ ที่ผ่านมาก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับฮือฮาหนักมาก เพราะไม่รู้ว่าใครคือเจ้าของช่อดอกไม้ตัวจริงสำหรับนางเอกสาวอย่างพีพี พัชญาเพียรเสมอ เลยทำให้เจ้าตัวได้มีการโพสต์ข้อความตามหาระบุผ่าน ไอ จี ว่าตามหาเจ้าของดอกไม้ค่ะ ไม่ได้ส่งผิดใช่ไหม ไม่ระบุชื่อด้วย แสดงตัวตนด้วย ขอบคุณนะคะ ใครไม่รู้ และถ่ายคู่กับดอกไม้สวยสู้ไม่ได้ อย่าถ่ายกับคนให้อ่ะ ช่วยใบ้หน่อย งานนี้หลังจากที่แฟนคลับรู้ข่าว ต่างคาดเดากันไปต่างๆนานา และมีข่าวลือออกมาว่าพระเอกหนุ่มจากช่องสาม อักษรย่อกอไก่เป็นคนส่งมาให้เท่านี้ยังไม่หมดเพราะว่ามีวงในบอกมาว่า พระเอกหนุ่มแอบปลื้มสาวพีพีมาตั้งนานแล้วเลยถือฤกษ์งามยามดี มีส่งดอกไม้ช่อใหญ่มาเซอร์ไพรส์เพราะกะว่าเดินหน้ามาตามขายขนมจีบ แต่เกมดันพลิกก็ตรงที่พระเอกหนุ่มอักษรย่อกอไก่นั้น กะว่าจะตามจีบแบบเงียบๆไม่ออกสื่อ แต่ความดันโป๊ก็ตรงที่สาวพีพีดันโพสต์ตามหาคนส่งดอกไม้ลงใน ไอ จี เลยเป็นข่าวใหญ่กันซะแล้วเนี่ย โป๊ะแตกผิดแผนกันเลย อย่างกับที่คิดแผนตามจีบเลยนะคะเนี่ย ซึ่งหลังจากนั้นแฟนคลับต่างก็เดากันว่าหนุ่มคนที่แฟนคลับพุ่งเป้าคือหนุ่มออกัส วชิรวิทย์ ไพศาล กุลวงศ์ พระเอกหนุ่มจากช่องสามนั่นเองค่ะ แต่เอาเป็นว่าจะใช่หนุ่มออกัสหรือไม่ก็ต้องรอติดตามต่อไปจ้า